นมมือเป็นบัวตั้ง วัดจะนั่งองนอมกล่าว ถามเข้าพวกพี่น้องผมมาจ้องทลาฟังจงสุขขังสุขขีมั่งมีเงินใส่แฟนผู้ฟังจำผมไว้เป็นคุณชายผู้รูปหล่อหอมยิ่งเงก็มีพอซื้อผ้าพุ่มไว้กะหูดังเท่าทั่วทาพา เออทาพา
โอ้ยท่าพระ
มันจะไปน้ำทำนองมาบักอะไรกระได ซื้อภาคภูมิเด้ออย่าเอินบักภาคเด้อ เข้าใจบ่
ส่วนผมนี่คือบักไก่สุดรอรอแล้วก็วัยรุ่นก็ลูกพี่ภาคภูมิก็แล้วกันละแม่นว่าสู
หมาสีแม่มึงเอ้ย
เอาเห็นคืออะไรออก
ว่าสแตกตีกูบ่ท่านในเท่ายังมาบอกประชดฉันที่สำคัญเจ้าของบ่ได้รอปานนั้น เบิ้งสังขารมึงนั่นกลัวเป็นแมงวันตอมขี่ มันกูนะหน้ารอคือพระเอกเกาหลียังไม่เห็นยองจะคองเลย
เกาหลีพะนะ
อืมรอบ่รอจนฝนห้ำบุละมือนี่ เปิดงานก่อนมูตกก่อนมูยันแต่บ่ได้ตก อืม
เกิดเนาะ
ลูกบักห้าฝน
เอา
พี่น้องเอ้ยจักรอบรอพี่น้องรอเบิ้งหน้าพ่อหน้าแม่ผมสะก่อนพุ่นแม่ก็งามงามย่อยโยดโยดฝนตกมา ความงามของแม่ของผมโยดลงพื้นลงดินเหมือดย้อนว่าฝนสันลางออก
ไหลบ่ได้ตัว แม่นแล้วลูกเอ้ยไผเห็นไผก็ย่องลูกของพ่อเสี่ยเพชร
ครับพ่อ
มีที่เด็ดหลายแนวเก่งในความเบาต่อไปภาคภูมิต้องได้เป็นเจ้าของธุรกิจแน่นอนลูกเอ้ยแม่นบ่เฒ่า
ครับ
อีเหลือเท่าเอ้ย พอลูกตกจากท้องคอยกสลกมีบุญ มันต้องหุ้นสมใจเฮาซอยการงานใด
ครับ
จนว่าคอยเนี่ยตั้งชื่อให้ว่า ลูกภาคบุละเท่า
ภาคภูมิภาคภูมิโอ้ยอย่าห่างกันเลยแม่
โอ้ย ภาคผู้บุละเท่า ภาคผู้เหมย
ครับ
มื้อนี้นะให้ลูกภาคภูมิน่ะไปเก็บคาแผงในตลาดนะลูกนะ คันแม่ค้าแม่ค้าอีได้บักไร บ่ทำตามหน้าที่แล้วก็ ไล่มันไปขายข้างถนนเข้าใจบ่ลูก
จงสบายใจได้มันไม่เป็นปัญหาไปบ่ต้องเวลาภาคภูมิสิน้ำที่เฮ้ยพวกแม่ค้าแม่ขายจะจ่ายค่าแผงน่ะเลี้ยงโตเขามาจ่ายค่าแผงกันเลยเว้ย กันเลยเว้ย ไม่บ่มีจะค้นบัดนี้ตายห่า ไม่สอดซี่โตแล้วพี่น้อง ให้อภัยกันนะเด้ออย่าโพดตาหมอลำเสียงวีหกเด้อ ตกได้ตกดีฝนก็ได้
ว้าย
เอา
เปลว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 เทพบุตรมาโปรดเทวดาลงมาจากสวรรค์กับมาโปรดเปลว ถ้าเกิดว่าลูกเปลวของแม่ใส่ม่านย่าหญิงหลอกล่อเอาคุณภาคภูมิซึ่งเป็นลูกชายเจ้าของตลาดเอามาเป็นแฟนรับรองว่าชาตินี้ ชีวิตของเปลวสิรวยแล้วก็มีความสุขนะลูก
ปาดปาดปาดไอ้ภาคภูมิแล้วก็รอคักหายสูงยาวขาวคนหล่อนคันได้เป็นครูสอนของดีแท้แน่นอน แต่ว่าเปี่ยวจะเข้าไปหาเพื่อจะได้ดีอะเปี่ยวบ่เคยอะแม่เมีย
เปียวมึงว่าปึกได้แมงแต่บักกอกเส้นหน้าผากเอาอยู่เปียวลูก เปียวกระทำทางของสินลมมือคุบสหมันเบาๆเนียงเบาๆบ่ายเบาๆให้มันมีอารมณ์ร่วมถนัดต่อเปียวลูก
เจ้าเบาก็จับท้องกับแทนแบบนี้เจ้าเป็นกระเทยมาก่อนวะเนี่ยเจ้าหาเนี่ยวะ
เอ้ยฟ้าวเขามาใจตกฝนนั้นตกย่ำหนวกหู
เอาสองคนนี้
โอ้ย
โอ้ยเนาะจะแมันไม่จะแมันมาใส่ยากเถอะเนาะโอ้ยเฮียค่ะสวัสดีครับโอ้ย
โอ้ โอ้ย
โอ้ยโอ้ยคือลม
เจ็บแม่นปากคาบหำกูต้องหามึงไง
ลม
ลุกขึ้น
เออเมื่อกี้ลมจริงๆ